วิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปี
ในสำลี
วิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีจะต้องทำอย่างไร โดยทั่วไป ผู้ที่มีเงินได้ต้องนำเงินได้พึงประเมินทุกประเภทของตน ตลอดปีภาษี ไม่รวมเงินได้ที่กฎหมายยกเว้นภาษี หรือที่ไม่ต้องเสียภาษี ไปคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปี เพื่อยื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีภายในเดือนมีนาคมของปีถัดจากปีที่มีเงินได้ การคำนวณภาษีให้ทำเป็นสามขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง คำนวณหาจำนวนภาษีตามวิธีที่หนึ่งเสียก่อน การคำนวณภาษีตามวิธีที่หนึ่ง ดูได้จากตารางได้เลยนะคะ ขั้นที่สอง ให้พิจารณาว่าจะต้องคำนวณภาษีตามวิธีที่สองหรือไม่ ถ้าเข้าเงื่อนไขที่จะต้องคำนวณภาษีตามวิธีที่สอง จึงคำนวณภาษีตามวิธีที่สองอีกวิธีหนึ่ง กรณีที่จะต้องคำนวณภาษีตามวิธีที่สองได้แก่ กรณีที่เงินได้พึงประเมินทุกประเภทในปีภาษีแต่ไม่รวมเงินได้พึงประเมินตามประเภทที่หนึ่ง มีจำนวนรวมกันตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไป การคำนวณภาษีตามวิธีที่สองนี้ ให้คำนวณในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของยอดเงินได้พึงประเมิน เท่ากับเงินได้พึงประเมินทุกประเภท ลบเงินได้พึงประเมินทุกประเภทที่หนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดังกล่าวนั้น ขั้นที่สาม สรุปจำนวนภาษีที่ต้องเสียภาษี กำหนดให้วงเล็บสิบ คือ จำนวนภาษีที่คำนวณได้ตามวิธีที่สอง การคำนวณภาษีตามตารางข้างต้น หมายเหตุ สำหรับเงินได้พึงประเมินที่ได้รับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นไป หากคำนวณตามวิธีที่สอง แล้วมีเงินภาษีเงินได้ที่จะต้องเสียจำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าพัน บาท ผู้มีเงินได้ได้รับการยกเว้นภาษีได้ตามวิธีที่สอง วงเล็บสิบ แต่ยังคงมีหน้าที่เสียภาษีตามจำนวนที่คำนวณได้ตามวิธีที่หนึ่ง วงเล็บแปด โดยนำมาสรุปจำนวนภาษีที่ต้องเสียขั้นที่สาม